อยากรวย คุณต้องเป็นคนประเภทไหน วันนี้ครูบุ้งอยากให้คุณถามตัวเองว่า ทุกวันนี้คุณเป็นคนประเภทไหน คุณเป็นประเภท growth mindset หรือ fixed mindset คุณเป็นประเภท อ่อนน้อมถ่อมตัว ชอบฟังมากกว่าพูด ชอบอ่านหนังสือ ชอบเรียนรู้ พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มีความอยากรู้อยากเห็น ชอบหาความรู้เพิ่มเติม และเชื่อว่าทุกอย่างสามารถเรียนรู้และปรับปรุงได้ ถ้าคุณมีลักษณะนิสัยแบบนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนประเภท growth mindset มีความคิดและแนวคิดในเชิงบวก พร้อมที่จะรับฟังข้อบกพร่องแล้วนำมาแก้ไข เวลาเกิดข้อผิดพลาดหรือปัญหา คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อนำไปพัฒนา ไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นซ้ำ หรือให้ข้อผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นน้อยที่สุด แต่ถ้าตรงกันข้าม คุณเป็นประเภท Fixed Mindset หรือมีขอบเขตของความคิดที่จำกัด คิดแต่ว่าฉันดีแล้ว ฉันเก่งแล้ว ไม่ชอบฟังคนอื่น ชอบบอกว่าตัวเองรู้แล้ว ตัวเองเก่งแล้ว เคยเรียนมาแล้ว เคยรู้มาแล้ว เวลามีคนมาเตือน มาบอกถึงข้อบกพร่อง ก็จะไม่มองที่ตัวเอง แต่จะหาจุดบอดที่เกิดจากคนอื่น หรือสิ่งอื่นๆ โทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง และคิดว่าตัวเองฉลาด เรียนมาเยอะ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเองอีกแล้ว คนประเภทนี้จะไม่ยอมรับผิดเมื่อมีปัญหาหรือข้อผิดพลาดเกิดขึ้น จะไม่ตระหนักรู้หรือนำไปแก้ไข แต่จะหาว่าปัญหานั้นเกิดจากใคร หรือเกิดจากอะไร มากกว่าจะมองหาว่าจะแก้ปัญหานั้นอย่างไร ใครเป็นแบบนี้อยู่ คุณต้องแก้ไขด่วนๆเลยนะคะ เพราะถ้าคุณมีนิสัยและความคิดแบบนี้อยู่ ชีวิตของคุณจะไม่มีการพัฒนา ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งนั้น เพราะคุณจะไม่อยากเรียนรู้อะไร ใครบอกก็ไม่ฟัง ตัวเองถูกต้องเสมอ โดยคิดหาเหตุผลที่จะเป็นข้ออ้างหรือเข้าข้างตัวเองตลอดเวลา คุณรู้ไหมว่าคนสำเร็จ เขาพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้ว่าเรื่องนั้นจะเคยรู้เคยเรียนมาแล้วก็ตาม แต่เขาจะยอมรับฟัง เพราะเขารู้ดีว่าเขาจะได้ไอเดียและแนวคิดใหม่ๆจากคนอื่น ซึ่งมันจะสามารถนำมาพัฒนาตัวเองได้ คนสำเร็จหรือคนรวยจะเป็นคนประเภทอ่อนน้อมถ่อมตัวไม่โอ้อวด ทำให้เขาได้เจอโอกาส มองเห็นช่องทางที่คนอื่นมองไม่เห็น นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมคนสำเร็จในโลกถึงมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือคนส่วนใหญ่ที่ไม่กล้าที่จะออกมาเผชิญกับความจริง ใช้สิ่งแวดล้อมและคนรอบข้างมาตัดสินชีวิตตัวเอง คำถามคือ ตอนนี้คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน Growth Mindset ที่มีแนวคิดของการเติบโต หรือ Fixed Mindset ที่มีข้อจำกัดและขีดจำกัดในความคิดของตัวเอง ตอนนี้คุณเป็นแบบไหนดีคะ หรือว่าคุณเป็นทั้งสองอย่าง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะใช้แนวคิดในการเติบโตมาพัฒนาชีวิต วันนี้ถ้าคุณอยากเห็นตัวเองกลายเป็นคนสำเร็จ อยากเป็นมหาเศรษฐี คุณต้องทำตัวเองให้เป็นคนที่มี mindset พร้อมที่จะเรียนรู้ โลกเจริญไปถึงไหนแล้ว มันไปไกลกว่าที่เราคิด ถ้าเรามัวแต่จำกัดตัวเอง แล้วเมื่อไหร่เราจะมองเห็นโอกาสที่จะรวย และประสบความสำเร็จ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ